พรุ่งนี้สมัครสอบกพวันแรกนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ครูจะมาสอนเนาะว่าขั้นตอนการสมัครสอบเนี่ยแต่ละขั้นตอนต้องเป็นยังไงบ้างแบบละเอียดเลยนะ อันนี้ขอเอาเฉพาะสำหรับคนที่กรอกข้อมูลล่วงหน้าก่อนนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กรอกข้อมูลล่วงหน้าเดี๋ยวครูทำอีกคลิปหนึ่งแยกให้ละกันเนาะอ่ะมาดูขั้นตอนแรกทำยังไง เราก็เข้ามาที่นี่ได้เลยนะคะ อันนี้นะ อันนี้ครูไปเอาคลิปมาจากออของเพจสำนักงานกพนะคะ ถ้าใครเข้าไปดูในเพจนี้ก็ได้ หรือว่าใครแบบครูนุ๊กอยากดูเลยอ่ะเดี๋ยวครูทำให้ดูนะคะ วิธีการเข้าสมัครสอบก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์นี้เลย อันนี้นะ เสร็จปุ๊บนะคะ ทุกคนก็มากดตรงนี้ นี่กดตรงนี้นะ เพื่อสมัครสอบนะคะ กดตรงนี้ชึบนะคะ มันก็จะเด้งเป็นหน้านี้ ให้กดคำว่าสมัครสอบตรงนี้นะคะอ่ะจากนั้นนะคะ ถ้าเราลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วเนี่ยเขาก็จะให้เรากรอกเอ่อเลขบัตรประชาชนของเรานะคะอ่ะแล้วก็รหัสอะไรก็ตามขั้นตอนเขาไปได้เลยชึบตรงนี้นะคะอ่ะแล้วก็พิมพ์รหัสผ่านที่เราเคยทำไว้ตอนแรกที่เรากรอกข้อมูลล่วงหน้า ตรงนี้ต้องจำให้ได้นะจ๊ะแล้วกดตกลงนะคะ มันก็จะขึ้นข้อมูลส่วนตัวของเราประมาณนี้ อะไรที่เรากรอกพลาดไปผิดไปก็ยังสามารถแก้ไขได้อยู่นะคะ พอกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเด้งมาหน้านี้ ก็คือให้เราเลือกศูนย์สอบนะคะ ที่เราจะไปสอบเนาะ สมมติว่าครูนุ๊กเลือกเป็น ราชภัฏละกัน อ่า อันนี้นะคะ ก็กดมา อ่า มันก็จะเด้งเป็นหน้านี้นะคะ หน้านี้ก็คือว่าเราสามารถลงรอบไหนได้บ้างนะคะ ก็คือเราสามารถลงรอบสอง สาม สี่ ห้า ตรงนี้ได้ บางคนถามว่าครูนุ๊กแล้วเจ็ด แปด เก้าอ่ะ หมายความว่าคือต้องตรงนี้เต็มก่อนค่ะ ตรงนี้ต้องเต็มก่อนนะ มันถึงจะเปิดรอบห้า เออเจ็ด แปด เก้า ต่อนะคะ อ่า ทีนี้สมมติว่าครูนุ๊กขอลงรอบที่สองละกัน ก็จะสอบวันเสาร์ยี่สิบแปดมีนาตอนเช้านะคะ ส่วนข้างหลังตรงนี้ก็คือจำนวนที่นั่งสอบนะคะ ก็คือเอ่อแม็กซ์สุดคือเท่านี้ อันนี้คือที่ว่าง เดี๋ยวตรงนี้มันก็จะลดลงไปเรื่อยๆเนาะ จนกว่าจะเหลือศูนย์นะคะ อ่ะ ถ้าเราอยากเลือกรอบไหนเราก็ติ๊กได้เลย มันก็จะติ๊กประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็ใครจะสอบมหาลัยอื่นก็ไปติ๊กของเราได้เลยนะคะ ก็มันจะเหมือนกันทุกคน เสร็จปุ๊บนะคะ มันก็จะเด้งขึ้นเป็นหน้านี้เนาะ อันนี้ไม่ต้องติ๊กก็ได้นะคะ เรามาติ๊กตรงนี้ทีเดียวสีฟ้าตรงนี้ เห็นปะตรงเนี้ยนะคะ แล้วมันก็จะเด้งเป็นหน้านี้ หน้านี้นะคะ เป็นข้อมูลทั้งหมดก็ตรวจสอบข้อมูลให้เรียบร้อยนะคะ ถ้ายืนยันแล้วไม่สามารถแก้ไขได้นะคะ เสร็จปุ๊บเราก็ไปกด อัปโหลดรูปถ่าย อันนี้ก็คือต้องเตรียมไฟล์ของเราไว้นะจ๊ะถ้าไม่อัปโหลดจะไม่สามารถชำระเงินได้นะทุกคน อันนี้ก็ถือว่าถ้าอัพเสร็จแล้วก็ถือว่าเรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็ไปชำระเงินกันต่อได้เลยนะคะ ชำระเงินก็จะมีสี่ช่องทางที่เราสามารถชำระได้นะ ตามนี้ได้เลยนะจ๊ะ แบบนี้ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นการเตรียมสมัครสอบแล้วเรียบร้อยนะคะ ถ้าอยากมาตรวจสอบสถานะการสมัครสอบว่าเอ๊ะเราสมัครสอบเสร็จสมบูรณ์หรือยังนะคะ ก็เข้ามาตรงนี้ได้นะจ๊ะ ประมาณนี้ทุกคนมีตรงไหนสงสัยก็คอมเมนต์มาถามได้เลยนะคะ